พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย ชาดกว่า บัณฑิตทั้งหลายไม่ประพฤติความชั่ว เพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถึงถูกความทุกข์กระทบแล้ว พลาดจากสมบัติ ก็สงบ ย่อมไม่ละทิ้งธรรม เพราะความรักและความชัง ผู้คนส่วนใหญ่ เมื่อถูกความทุกข์เข้าครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นเพราะเกิดจากเสื่อมลาภสักการะที่เคยได้ จากที่เคยเป็นเศรษฐี มีสมบัติใช้จ่ายนั้นไม่ขาดมือ ก็กลายเป็นอดีตคนเคยรวย เคยมีชื่อเสียงเกียรติยศ เป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาของคนทั่วไป ก็อาจต้องมาอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีใครเหลียวแล เหล่านี้เป็นต้นนะจ๊ะ อะไรก็ตามที่เคยได้ เคยมีและเคยเป็น พอต่อมาเสื่อมจากสิ่งเหล่านั้น ตอนนี้แหละ จะเป็นช่วงวัดกำลังใจตัวเองว่า ยังเข้มแข็งอยู่ไหม หรือสามารถ รักษาจิตใจให้เป็นปกติได้ดีเพียงไร ผู้ไม่รู้ความเป็นจริงของโลกและชีวิต ก็มักจะมีความทุกข์ระทม ไม่ยอมรับในความวิบัติที่เกิดขึ้น บางคน เมื่อไม่สามารถยอมรับปัญหาเหล่านั้นได้ ถึงขนาดต้องทำอัตวินิบาต คือฆ่าตัวตาย โดยวิธีการต่างๆ บางคนก็หาวิธีการ ที่จะให้ได้สิ่งเหล่านั้นคืนมา ไม่ว่าจะหามาโดยความทุจริต ประพฤติผิดศีลผิดธรรมก็ทำกัน แต่สำหรับนักปราชญ์บัณฑิต ท่านนั้นไม่ได้คิดอย่างนั้น เพราะรู้จักความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตในโลกธรรมนี้น่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ท่านจะไม่มีประพฤติชั่ว เพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถึงแม้จะพลัดพราก จากสมบัติ ก็รักษาใจให้เป็นปกติสุข ไม่ยอมละทิ้งธรรมเด็ดขาด เหมือนอย่างมโหสถบรมโพธิสัตว์เจ้าของเรา ผู้ครั้งหนึ่งในชีวิต จากที่เคยรุ่งเรือง ก็ประสบความตกต่ำ ในหน้าที่การงาน แต่ท่านก็สามารถดำรงชีวิตให้เป็นสุข ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไร เรื่องของท่านก็มีอยู่ว่า เนื่องจากมโหสถ ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ และขโมยของมีค่าในราชสำนัก พระราชาจึงสั่งให้จับไปประหารชีวิต แต่อาศัยความฉลาดเฉียบแหลม จึงรีบหลบหนีออกจากเมืองไปก่อน โดยยอมตนไปเป็นคนรับใช้ของนายช่างหม้อ ระหว่างนั้น ท่านก็ดำรงชีวิต เหมือนอย่างคนยากไร้ทั่วไป ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ท้อแท้ในโชคชะตาชีวิต เพราะน้ำทะเลยังมีทั้งขึ้นลง ดวงอาทิตย์ ที่อุทัยฉายแสง ถึงเวลาก็จำต้องอัสดงคตลาลับขอบฟ้า ชีวิตมีขึ้นมีลงน่ะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ครั้นเมื่อความจริงปรากฏขึ้น พระราชาทรงพิสูจน์แล้วว่า มโหสถ ไม่ได้ก่อการกบฏ ไม่ได้คิดทรยศต่อพระองค์ จึงได้ให้อำมาตย์นำราชรถไปอัญเชิญ มาสนองงานในราชสำนักเหมือนเดิม มโหสถ แม้ได้ตำแหน่งกลับคืนมา ก็ไม่ได้ลิงโลดใจ ทำตัวเป็นปกติ ราวกับผู้นิรทุกข์ทีเดียวนะจ๊ะ พระราชาอดสงสัยไม่ได้ จึงตรัสถามมโหสถว่า ดูก่อนพระบัณฑิต คนบางพวก ในโลกนี้เนี่ย มีความสุขสมบูรณ์แล้ว มีบริวารพรั่งพร้อม เขาดำริสอนตัวเองว่า เรามีสมบัติมากขนาดนี้ก็เพียงพอแล้ว จึงไม่คิดทำความชั่ว เพราะลาภสักการะ บางพวก ได้รับยศศักดิ์อัครฐานแล้ว มาดำริว่า ยศอำนาจเหล่านี้เนี่ย ได้มาเพราะเจ้านายประทานให้ หากจะคิดร้ายต่อเจ้านายผู้ให้ยศศักดิ์ ก็จะต้องเป็นที่ ตำหนิติเตียนของคนทั้งหลาย เมื่อคิดได้เช่นนี้ก็ไม่ทำความชั่ว เพราะกลัวถูกติเตียน คนบางพวก เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาในเรื่องการทำความชั่ว ไม่มีความคิดอ่านอันใด ในเรื่องทำความชั่ว ก็เป็นอันไม่ได้ทำความชั่วอยู่ดี เพราะมีความคิดอ่านน้อย รวมความว่า คนในโลกนี้เนี่ย ที่ไม่ทำความชั่วเพราะเหตุสามอย่างคือ เพราะมีความสุขเพียงพอแล้ว เพราะกลัวจะถูกตำหนิติเตียน และเพราะเป็นคนโง่เขลา ส่วนท่านเป็นบัณฑิต มีความสามารถเฉลียวฉลาด เฉียบแหลมลึกซึ้งยิ่งนัก แต่ท่านปรารถนาความยิ่งใหญ่ ให้กับตนเอง ก็สามารถดำรงตนเป็นพระราชา ในชมพูทวีปทั้งสิ้นได้ แต่เหตุอะไรเล่า ท่านถึงไม่ชิงราชสมบัติจากเรา ทั้งๆที่ท่านสามารถทำได้ โอสถได้กล่าวทูลให้ฟังว่า บัณฑิตทั้งหลายไม่ประพฤติความชั่ว เพราะเหตุแห่งความสุขของตน ถึงถูกความทุกข์กระทบแล้ว แม้พลาดจากสมบัติที่เคยมีก็สงบใจได้ ย่อมไม่ละทิ้งคุณธรรมความดี เพราะเหตุแห่งความรัก และความชังอย่างเด็ดขาด นี่เป็นธรรมเนียมของบัณฑิตในโลก พระราชาได้สดับแล้ว ได้ตรัสทดลองมโหสถอีกว่า คนเราเนี่ย ควรยกตนที่ต่ำต้อยด้อยศักดิ์ให้สูงขึ้น โดยวิธีการนุ่มนวล สยบความแข็งกร้าว เปรียบเสมือนเถาวัลย์ ขึ้นพันต้นไม้ใหญ่ เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรัดเลื่อยไป พอได้อากาศขึ้นถึงยอดแล้ว ก็ปกคลุม เป็นพุ่มของตนเสีย คนที่มุ่งความเป็นใหญ่ โดยอาศัยท่าน ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ โอนอ่อนผ่อนตาม โดยวิธีผูกพันให้วางใจ แล้วครอบงำยศอำนาจในภายหลังก็ได้ ส่วนจะใช้วิธีแข็งกร้าว ด้วยการทารุณร้ายกาจ ซ่องสุมสมัครพรรคพวก เกลี้ยกล่อมประชาชนให้อยู่ในอำนาจ แล้วก็ทำการแย่งชิงราชสมบัติ เมื่อได้ปฏิบัติการ ตามวิธีทั้งสองนี้เนี่ย ก็สามารถยกตนจากฐานะต่ำต้อย ขึ้นสู่ความสมบูรณ์พูนผล พรั่งพร้อมไปด้วยลาภยศสรรเสริญ มีบริวารมากมาย ภายหลังค่อยหันมาประพฤติความดีงาม ก็ยังไม่สายเกินไป มโหสถได้ฟังขัตติยมายาอย่างนั้นแล้ว ก็ทูลตอบพร้อมกับเป็นการถวายอนุศาสน์ แด่พระราชาไปในตัวว่า บุคคลนั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้น เพราะผู้ประทุษร้ายมิตรเป็นผู้ชั่วช้า ข้าแต่มหาราชเจ้า ถ้าว่าบุคคล หักกิ่งต้นไม้ที่ตนได้บริโภค ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร ผู้ที่ประทุษร้ายต่อผู้มีพระคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมจะเป็นคนเช่นไรเล่า พระเจ้าวิเทหราช ได้ฟังเช่นนั้น ก็หมดความคลางแคลงใจในมโหสถ วาแล้วก็ตรัสถามชีวิตของมโหสถ ในยามตกยากว่า พ่อมโหสถ เจ้าเคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภยศมากมาย ที่เจ้าไปยอมบริโภคข้าวเหนียว ของนายช่างหม้อนั้น ดูจะไม่น่ายินดีเอาเสียเลย ทำไมเจ้าจึงยอมทนอยู่ได้ล่ะ มโหสถกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า วัตถุ ที่จะเป็นสิ่งดำรงชีพของมนุษย์นั้น ความสำคัญอยู่ที่ประโยชน์ ไม่ได้อยู่ที่ความทรามหรือความประณีต ถ้าจะทรามแต่อำนวยประโยชน์ ก็เป็นสิ่งที่พึงประสงค์ โภชนะ แม้ประณีต แต่ไม่มีประโยชน์อันใด ยังจะทรามกว่าโภชนะของนายช่างหม้อเป็นไหนๆพระเจ้าค่ะ อีกประการหนึ่ง สิ่งใดๆจะเป็นที่ยินดีหรือไม่ ไม่ได้สำคัญ ที่คุณค่า หรือความประณีตของสิ่งนั้น ความสำคัญอยู่ที่ความพอใจของคน หากพอใจเสียแล้วน่ะ แม้มีค่าน้อยและไม่ประณีต ก็ยังคงเป็นที่น่ายินดี วัตถุ อันเป็นที่น่ายินดี ที่ท่านเรียกว่ากามคุณนั้น เมื่อมีน้อยก็ไม่พอ แม้มีมากก็ไม่อิ่ม ถึงแม้พระเจ้ามันทาตุ จอมจักรพรรดิในอดีต ทรงสามารถปลดพระหัตถ์ เรียกหาฝนรัตนเจ็ดประการ ให้ตกลงมาได้ ครั้งนั้นก็ไม่อิ่มในกาม แม้ได้ครองดาวดึงเทวโลกครึ่งหนึ่ง ก็ยังไม่อิ่ม กามคุณทั้งหลาย ในโลกนี้น่ะ จะมีมากปานใด ก็ไม่ทำให้คนอิ่มได้ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่การรู้จักพอน่ะเป็นวิสัยที่มนุษย์ อาจสร้างให้เกิดขึ้นแก่ตนเองได้ เพราะตระหนักเช่นนี้น่ะ แม้ยามบริโภคอาหาร ที่ไม่มีโอชารสจึงทนได้ ไม่เดือดร้อนอะไร เห็นไหมจ๊ะ ว่าวิสัยของบัณฑิตนักปราชญ์ ท่านสามารถสอนตัวเองได้ แม้ในยามตกทุกข์ได้ยาก ก็ไม่ทิ้งคุณธรรม ดังนั้น เมื่อลูกๆได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ต้องหมั่นสอนตัวเองให้ได้นะจ๊ะ คุณธรรมใดที่เรายังบกพร่องอยู่ ก็ให้หมั่นฝึกฝนตัวเอง ให้สมบูรณ์ยิ่งๆขึ้นไป เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของตัวเรา แล้วก็ฝึกตัวกันเรื่อยไป อย่าได้หยุด จนกว่าจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะกัน ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ